เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถ ราคาย่อมเยาเราไปชมเลขสีเลขขายนะเป็น Honda ครับ Honda Civic โฉม4ดอ เครื่องเกียร์ดีครับสีสวยเงางามเลยสภาพดีพร้อมใช้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ล้อแม็กนะครับล้อแม็กสวยๆ เล่มเอกสารครบภาษี69ครับใช้กันยาวๆกันปีหน้าครับสีสันก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับ แต่โดยรวมมันก็ยังโอเคครับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย 21,900 บาทเท่านั้นเอง ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆเลยครับห้องเครื่องเดิมบางไม่มีรอยชนหนัก เครื่องคาบูครับคันนี้พิกัดดูรถอยู่บัวใหญ่โคราชเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ